รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมจุดประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โฮปประกายแสงแห่งความหวัง สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวการต่อสู้และอดทนกับโรคทางกายของเด็กชายวัยเพียง 6 ปี ทั้งโรคหัวใจรั่ว โรคปากแหว่งเพดานโหว่และโรคไตเสื่อมในระยะที่ 3 ครอบครัวจึงพยายามทุกหนทางสู่การรักษาอาการด้วยหวังว่าอาการป่วยที่รุมเร้าจะทุเลาลงและหายดี มาร่วมกันส่องประกายความหวังและสร้างกำลังใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจครับคุณเอกพันธ์
วันนี้เราอยู่กันที่ถนนเพชรเกษมนะครับเราจะมาดูเคสหนึ่งนะครับ ชื่อน้องก้องที่เขาป่วยก็คือปากแหว่งเพดานโหว่โรคไตระยะ 3 นะครับ
ครับ
คือแม่เนี่ยต้องหยุดงานเพื่อจะมาดูลูกคนนี้
มาร่วมกันส่องประกายความหวัง
และสร้างกำลังใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกันครับ
ไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับและนี่คือคุณแม่นะครับที่เลี้ยงน้องน้องนี่ชื่อน้องก้อง
น้องก้องค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ6 ขวบค่ะ
6 ขวบคุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
คุณแม่ชื่อจันประเสริฐกิจชัยค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 44 ปีค่ะ
มีลูกกี่คนครับ
มีลูก3 คนค่ะ
นี่คนที่
คนนี้คนที่3ค่ะ
คนสุดท้อง
ใช่ค่ะ
อันนี้ตอนแรกเลยเขาเกิดมามีความผิดปกติอะไรบ้างครับ
มีปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ น้องเป็นโครโมโซมคู่ที่4ผิดปกติค่ะ
โครโมโซ
ก็เลยทำให้น้องผิดปกติหมดทั้ง
มผิดปกติ
ทั้งหมดเลย
ร่างกายผิดปกติหมดเลย
แล้วก็มีได้ข่าวว่ามีหัวใจรั่วด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไต
ไตเสื่อมระยะที่3
เสื่อมระยะที่3โอ้โห
แล้วยังไงให้คุณหมอบอกว่ายังไงเนี่ยว่าน้องจะต้องรักษาจะกลับมาเป็นปกติไหม
คุณหมอไม่บอกว่าน้องอ่ะไม่กลับมาเป็นปกติ แต่ถ้าได้รับสารอาหารที่พอเพียงครบถ้วนก็จะสามารถโตขึ้นได้
ครับ
แต่จะไม่โตเท่าเด็กปกติทั่วไปค่ะ พัฒนาการทุกวันนี้เท่าเด็ก7 เดือนเองค่ะ พัฒนาการช้าเลย
แต่ตาก็มองเห็นหูได้ยินหมด
หูตึงค่ะ น้องหูตึงใส่เครื่องช่วยฟัง ทุกวันนี้ก็จะมีอาการชักแล้วก็เขียวตัวเก่งไปหมดเลยค่ะน้ำลายไหลตาเหลือกขึ้นข้างบนไม่สามารถปล่อยน้องไว้คนเดียวได้แม่ต้องอยู่ดูแลน้องตลอดเวลา
อันนี้ไว้ทำอะไรฮะ
อันนี้ไว้ให้อาหารค่ะอันนี้ไว้อาหารทางหน้าท้อง
อาหารทางท้อง
อ๋อ
เพราะกินทางปากแล้วน้องสำลักค่ะ เพื่อนเพจเป็นคนฉะเชิงเทราค่ะเที่ยวหาหมอจากบ้านไปโรงพยาบาล100 โลมันเดินทางลำบากค่ะเดินลำบากมากต้องนั่งรถทั้งหมด5 ต่อถึงจะถึงโรงพยาบาลที่จังหวัดจึงย้ายมาอยู่กรุงเทพเพื่อพาน้องมารักษาสะดวกในการหาหมอค่ะ เป็นค่ะ
แล้วตอนนี้โทษทีคุณแม่ทำอาชีพอะไรครับ
คุณแม่ถ้าวันธรรมดาก็ต้องดูน้องตลอดค่ะจะออกไปนวดได้เฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว
เดี๋ยวฮะคุณแม่นวดคือหมายถึงว่ามี
นวดรับนวดค่ะรับนวด
ตามบ้าน
ตามบ้านค่ะรับนวดตามบ้านแผนโบราณ
นวดแผนโบราณ พ่อทำงานอะไร
พ่อทำงานโรงงานค่ะวันละ 300ค่ะได้เข้าครอบครัว
วันละ 300แล้วงี้น้องได้เบี้ยความพิการไหม
ได้เบี้ยคนพิการเดือนละ800ค่ะ
เดือนละ 800ที่นี่เช่าห้องนี้เดือนละประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่าห้องอ่ะ1,700ค่ะรวมค่าน้ำค่าไฟก็3,000ค่าใช้จ่ายก็อยู่ตกอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทพาน้องไปหาหมอน้องต้องหาหมอบ่อยค่าไข่ค่าข้าวสารค่าอุปกรณ์ต่างๆของน้องค่าห้องเช่ารายจ่ายมันมากกว่ารายรับอะค่ะ
เครื่องพวกนี้ใครซื้อให้หรือว่าเราซื้อเองหรือยังไง
เครื่องนี้ โรงพยาบาลให้ยืมค่ะเครื่องนี้
อันนี้คือเครื่องอะไรนะแม่
เครื่องพ่นยาค่ะ
เครื่องพ่นยาน้องต้องพ่นยาตลอด
ทุกวันค่ะ
น้องยังขาดเหลือเรื่องอะไรอีกไหม
ขาดเหลือที่มันขาดก็เป็นพวกที่ว่ามันต้องซื้อตลอดก็มีพวกนมแพมเพิร์ส
เป็นนมต้องเป็นนมพิเศษของน้อง
ต้องมีนมพิเศษของน้องค่ะ
โอ้โหจะแพงนะพวกนี้นะแต่ดีอย่างนะว่าแม่เจอปัญหาแต่แม่ไม่ท้อ
ค่ะ
กำลังใจคือลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะคือลูก
มองเห็นลูกเห็นอะไรแล้วเรารู้สึกมีความสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะท้อแต่พอมองเห็นหน้าเขาก็กลับมาค่ะมีกำลังใจสู้ค่ะ ยอมเหนื่อยกับสิ่งต่างๆเขามีเราเป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวถ้าเราไม่สู้ลูกจะอยู่ไม่ได้ ลูกเป็นสิ่งสำคัญสิ่งยึดเหนี่ยวกำลังใจต่างๆมาจากลูกเพราะว่าแม่มีความหวังว่าน้องจะต้องดีขึ้นถ้าเรามีความหวังแล้วเราจะก้าวต่อไปข้างหน้าได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องสู้เพื่อลูกค่ะ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณจันประเสริฐกิจชัย และน้องชนะเดชกิจชัย บุคคลต้นเรื่องสัปดาห์นี้ ที่ได้จุดประกายพลัง สะท้อนเรื่องราว และถ่ายทอดมุมมองที่เป็นประโยชน์ของตัวเองให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน ได้มีพลังในการลุกขึ้นสู้ ในการดำเนินชีวิตต่อไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้ทางรายการจะมอบเงินนะครับให้กับครอบครัวนะครับของน้องก้องนะครับคือกับคุณแม่ 10,000 บาท พร้อมกับถุงยังชีพนะครับผม
แม่ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะที่ได้มาช่วยเหลืออาการป่วยของน้องก้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
และทั้งหมดคือเรื่องราวแห่งการจุดประกายความหวัง สร้างกำลังใจเพื่อเป็นการเริ่มต้นวันที่ดี วันที่มีรอยยิ้ม และวันแห่งความสุขให้กับพวกเขา และนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังสัปดาห์นี้ครับ ยอมเหนื่อยกับสิ่งต่างๆอย่างมีความหวัง เพราะแม่เชื่อมั่นว่าสักวันน้องจะต้องมีอาการดีขึ้น จันประเสริฐกิจชัย มารดาบุคคลต้นเรื่องที่ได้รับการช่วยเหลือ ร่วมจุดประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล